เรียน ท่านชัยยศ ธงชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังที่เคารพ กับผมนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอ Huaiyod และนายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ข้าราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน พ่อค้าและประชาชนชาวอำเภอ Huaiyod ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีลากพระอำเภอ Huaiyod ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในครั้งนี้ แต่ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันเป็นปีที่ สิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป
ท่านนายก เทศมนตรีตำบล Huaiyod แล้วก็ทีมงานแล้วก็ทุกส่วนราชการจัดมาต่อเนื่องกัน ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้ว ก็ถือว่า จัดได้ สม่ำเสมอ แล้วก็ติดต่อกันมาก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งวันนี้นะ ตามประวัติพุทธกาลก็พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาโปรด พุทธบริษัท ได้ทำบุญตักบาตรกันนะครับก็
มาใช้มากมายในหลายพื้นที่นะคะแต่ก่อนนี้ก็จะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กินไม่ได้เจอไม่เคยตามเราไม่กินก็อิ่ม ลองทบทวนเธอสักนอนนิ่มที่เมื่อรักแม่รำบัน แม่รำบันรำบันฉันรักเธอแม่รำบันน้องเมฆมันลังมาแม่รำบันไปทางทางนั้นมา
ตอนนี้เราควรเล่นเลยตอนนี้